เธอคนนี้ชื่อว่าดอตตี้ ผู้หญิงที่ออกเดินทางรอบโลก เพื่อสัมผัสแก่นแท้ของวัฒนธรรมในแต่ละประเทศ จะมาหยุดอยู่ที่ประเทศไทย กับภารกิจครั้งใหม่ที่เธอบอกว่า อยากรู้ว่าสิ่งที่เห็นในโซเชียลมันจะจริงแค่ไหน เธอเคยได้ยินชื่อเสียงของสถานที่แห่งหนึ่งในไทย ที่ผู้คนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือย่านกลางคืนที่ไม่เคยหลับใหล ที่ที่แสงไฟสว่างไสวไม่เคยดับ เสียงหัวเราะ การพูดคุย และกลิ่นหอมของอาหาร ลอยอบอวลไปทั่วทุกมุมถนน มันแตกต่างจากบ้านเกิดของเธอโดยสิ้นเชิง เพราะที่บ้านเธอพอกลางคืน ทุกอย่างก็เงียบสงบ ร้านรวงปิด แสงไฟหรี่ และผู้คนก็กลับบ้าน แต่ที่นี่คือโลกอีกใบที่เธอไม่เคยพบ โลกของอาหารริมทางยามค่ำคืน ที่ทุกจานดูราวกับต้องเสกด้วยมนต์ เพราะแค่เห็นก็กลืนน้ำลายแทบไม่ทัน วันนั้นเธอจึงตัดสินใจ มาเถอะไปพิสูจน์กันให้เห็นกับตา เธอเอ่ยกับสามีก่อนจะเก็บกระเป๋าและมุ่งหน้าสู่เมืองไทย เพราะสิ่งเดียวที่ติดค้างอยู่ในใจเธอคือ สิ่งที่ผู้คนพูดถึงย่านแห่งนี้ กับภาพใน YouTube และในโลกโซเชียลที่เธอเห็น มันจะเหมือนกันจริงหรือเปล่า ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่แค่เที่ยว แต่เธอมาพร้อมช่องของเธอที่ชื่อว่า Dots on a Map ช่องที่บันทึกเรื่องราวการเดินทางของทั้งสองสามีภรรยา ที่เดินทางไปมาแล้วทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา เยอรมนี บราซิล พวกเขาได้สัมผัสวัฒนธรรมลึกซึ้งของแต่ละที่ ทั้งอาหาร ผู้คน และเรื่องราวเบื้องหลัง และตอนนี้จุดบนแผนที่ได้มาถึงประเทศไทยแล้ว เรื่องราวครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น กับคืนแรกในย่านสตรีทฟู้ดที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆของเธอเกี่ยวกับอาหารไทยไปตลอดกาล เธอบอกว่า ครั้งนี้ไม่ใช่แค่กิน แต่ฉันจะเข้าถึงมันจริงๆ ดอตตี้แชร์ว่า มีสถานที่หนึ่งที่เธอรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลก เต็มไปด้วยแสงไฟ เสียงครึกครื้น และอาหารที่เย้ายวนใจ สำหรับเธอที่นี่คือความมหัศจรรย์แห่งเอเชียจริง ๆ กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย เต็มไปด้วยชีวิต มีสีสัน มีพลัง ผู้คนก็อัธยาศัยดี ยิ้มง่าย และเต็มไปด้วยความสนุก ตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่ในไชน่าทาวน์กรุงเทพ หรือที่เรารู้จักกันดีว่า เยาวราช ที่นี่คือศูนย์รวมของสตรีทฟู้ดตัวจริง คนแน่นตลอดเวลา ทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนท้องถิ่น มีแผงลอยเรียงยาวสุดลูกหูลูกตา มีรถเข็นตลอดทั้งถนน และที่สำคัญมันคึกคักทั้งคืน กลางคืนที่นี่ไม่เคยหลับ ไฟประดับถูกเปิดขึ้น กลายเป็นถนนที่ทั้งโรแมนติก ทั้งน่ากินในเวลาเดียวกัน ที่นี่คือโซนหิวขั้นสุดของกรุงเทพ อาหารข้างทางเพียบ ปลาหมึกย่าง ไส้กรอบปิ้ง ขนมไทย ผลไม้ น้ำผลไม้ปั่น เลือกไม่ถูกเลยจริงๆ เพราะทุกร้านดูดีไปหมด เหมือนรวมร้านเด็ดมาไว้ที่ถนนเส้นเดียว เธอถึงกับพูดว่า อเมริกาน่าจะมีแบบนี้บ้างนะ ที่เยาวราชนี่คือที่สุดของที่สุด อาหารไทยที่นี่ดังไกลทั่วโลก ไม่แปลกเลยที่ใครๆก็อยากมาสัมผัส สตรีทฟู้ดที่นี่หากินง่ายมาก ไม่ต้องแพง ไม่ต้องหรู แต่รสชาติระดับโลก และที่สำคัญ ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างก็รักการกินแบบนี้ มันคือวัฒนธรรมที่เชื่อมคนเข้าด้วยกันผ่านรสชาติ เธอสังเกตว่าแต่ละร้านมีนักท่องเที่ยวแน่นตลอด บางโต๊ะก็มากันทั้งครอบครัว มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและน่ารักมากจริงๆ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เธอหลงรักเมืองไทย ระหว่างที่เดินเล่น เธอก็เจอแม่ค้าคนไทยคนหนึ่ง เข็นรถขายของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุดตาคือ มีน้องหมาตัวเล็กๆ ตามมาด้วยเกือบ10 ตัว แต่ละตัวก็น่ารักสุดๆ เข้าไปลูบหรือเล่นด้วยได้เลย เธอบอกว่าเมืองไทยมีอาหารข้างทางน่ากินเยอะมาก และสิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ หลายร้านแม้จะเป็นแค่ร้านริมถนน แต่กลับได้รับรางวัลมิชลิน เป็นร้านที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย นั่งกินสบายๆ ไม่ต้องจ่ายแพง ตอนนั้นเอง เธอก็เห็นเชฟกำลังทำอาหาร มีไฟลุกพุ่งขึ้นจากกระทะ ดูน่าตื่นเต้นและเร้าใจสุดๆ ร้านที่เธอกำลังสั่งเป็นร้านอาหารทะเลสดใหม่ ทุกอย่างในเมนูดูน่ากินไปหมด เธอลองสั่งกุ้ง lobster มาหนึ่งตัว ทางร้านผัดกับกระเทียมและพริกทอด พอลองชิมเข้าไป เธอบอกว่าเครื่องเทศเข้มข้น หอมมาก หอยเชลล์ของเธอเองก็ใส่ชีสเยิ้มๆมาให้ รสชาติเข้ากันดีอย่างไม่น่าเชื่อ อีกเมนูที่เธอลองคือปลากระพงนึ่งมะนาว รสเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีทำให้เธอประทับใจไม่รู้ลืม และนี่ก็เป็นการจบทริปของค่ำคืนเธอไปได้อย่างสวยงาม เช้าวันรุ่งขึ้น ดอตตี้แชร์ประสบการณ์ว่า ส่วนใหญ่คนไทยนับถือศาสนาพุทธ จึงไม่น่าแปลกใจที่เราจะเห็นคนไทยไปทำบุญกันอยู่บ่อยๆ แม้กรุงเทพจะเต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้าที่ทันสมัย แต่ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามยังคงอยู่เสมอ เธอจึงพาเราไปที่วัดแห่งหนึ่ง และก่อนเข้าวัด เธอได้เปลี่ยนชุด เพราะชุดเดิมอาจจะไม่เหมาะสม และไม่สุภาพสำหรับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เธอเล่าว่าศิลปะวัฒนธรรมที่นี่มีประวัติยาวนานและมีความงดงามมาก ที่วัดนี้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของชาวไทย เป็นภาพที่งดงามและประทับใจอย่างยิ่ง วัดที่เธอกล่าวถึงคือวัดโพ ซึ่งมีความสวยงามตั้งแต่ผืนจนถึงผนัง บริเวณผนังเต็มไปด้วยภาพที่ละเอียดและงดงาม และยังมีงานแกะสลักที่ประณีตและวิจิตร วัดโพจึงเป็นสถานที่สำคัญและเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หลายคนมักนิยมเช่าชุดไทยเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกที่นี่ วัดนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการเดินเล่นและถ่ายรูปที่เต็มไปด้วยความงดงามและความทรงจำที่น่าประทับใจ ในยามค่ำคืน กรุงเทพก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความคึกคัก มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และสิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเมืองไทย คือการนั่งรถตุกๆ ซึ่งให้ความสนุกและตื่นเต้นมากๆ นอกจากนี้กรุงเทพยังมีสถานที่ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ อย่างตลาดน้ำที่ขึ้นชื่อของประเทศไทย ตลาดน้ำเหล่านี้ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ โดยพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าหลากหลายชนิด และอาหารสดอร่อยมาขายบนเรือ ซึ่งเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้ และที่สำคัญที่นี่ยังมีบริการนั่งเรือเพื่อท่องเที่ยวชมคลองต่างๆ ด้วย โดยถ้าเลือกนั่งเรือแบบเหมาลำส่วนตัว จะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีต่อรอบ เรือที่เธอเลือกใช้ในครั้งนี้เป็นเรือพายมือกลับไปในยุคสมัยก่อน บรรยากาศริมคลองที่ร่มรื่นและเงียบสงบ ช่วยสร้างความรู้สึกผ่อนคลายและสงบจิตใจได้อย่างดีเยี่ยม หลังจากที่ได้เที่ยวชมและเดินเล่นในตลาดน้ำอย่างเต็มที่แล้ว สิ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนไม่ควรพลาดก็คือ เรื่องของอาหารและการกินที่นี่เหมือนกับแผงลอยตลาดนัดขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยอาหารหลากหลายชนิด ทั้งอาหารคาวรสเด็ด และขนมหวานแสนอร่อย เธอเลือกซื้อปูทอดตัวเล็กๆ จากร้านริมทางในราคาเพียง 60 บาท ซึ่งเทียบเท่าประมาณ 2 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น เธอบอกว่าปูทอดนั้นกรอบมากและรสชาติดีจนทำให้ติดใจทันทีที่ได้ลอง นอกจากนั้น คนไทยที่นี่ยังดูอบอุ่นและเป็นมิตร พวกเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความจริงใจ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับเธออย่างมาก อาหารไทยที่ขึ้นชื่อและนักท่องเที่ยวทุกคนต้องลองก็คือผัดไทยกุ้งสด เธอเล่าว่าผัดไทยที่กรุงเทพมีรสเปรี้ยวพอดี ผสมกับความเผ็ดเล็กน้อย และหวานกลมกล่อมทำให้รสชาตินั้นเข้ากันได้อย่างลงตัว เธอยังบอกอีกว่า ผัดไทยที่นี่มีรสชาติดีกว่าผัดไทยที่เคยกินในอเมริกามาก นี่คือประสบการณ์ที่เธอได้รับจากกรุงเทพ เมืองที่เธอสัมผัสได้จริง ๆ ว่าไม่น่าเบื่อเลย เพราะกรุงเทพคือเมืองที่มีครบทุกอย่างในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นอาหารรสเลิศ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย เมืองนี้จึงเป็นเมืองที่น่าตื่นเต้นและมีเสน่ห์เฉพาะตัว และไม่มีที่ไหนเหมือนที่กรุงเทพประเทศไทยเลย เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับ ว่าแต่ละคนจะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกบอกว่า กลิ่นและรสชาติของอาหารในประเทศไทยนั้นช่างน่าหลงใหล พร้อมกับวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงาม และที่สำคัญผู้คนที่นี่ใจดีมาก อย่างที่คุณพูดไว้เลยว่า สิ่งเหล่านี้หาได้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ส่วนคอมเมนต์ถัดไปบอกว่าตัวเองอาศัยอยู่ที่นี่มาแล้วประมาณ 12 ปี และกรุงเทพคือเมืองโปรดของเขาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสีสัน ขณะที่เชียงใหม่และภาคเหนือมีบรรยากาศที่เงียบสงบและสบายสบาย เขาชอบทั้งสองที่เลย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า กรุงเทพคือประสบการณ์ที่น่าจดจำและต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมอาหารข้างถนนในประเทศไทยนั้นพิเศษจริง ๆ รวมถึงวิถีการกินของคนไทยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าประเทศไทยดีกว่าประเทศอื่น ๆ เพราะคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมิตร จึงได้ชื่อว่าดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างแท้จริง ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้บอกว่า ประเทศไทยเหมือนกับที่คุณพูดจริง ๆ ที่นี่มีวัฒนธรรมการกินอาหารริมถนนที่พิเศษและไม่เหมือนใคร และคนทำอาหารก็มีความชำนาญและเป็นเลิศในแต่ละประเภทอย่างแท้จริง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า เมืองไทยคือเมืองที่ดีที่สุดในโลกสำหรับเขา รักเมืองนี้มากจนตัดสินใจออกจากบ้านเกิดมาเพื่อซื้อคอนโดที่นี่เลย ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า นี่เป็นวิดีโอที่ดีมาก และแนะนำว่าถ้าไปกรุงเทพอยากให้ลองไปเที่ยวที่สวนลุมพินี ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานี MRT สีลม สวนนี้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ บรรยากาศเงียบสงบ มีทะเลสาบสวยๆ ให้ได้พักผ่อน คอมเมนต์ถัดมาเล่าว่า กรุงเทพเต็มไปด้วยอาหารริมทางและสีสันมากมาย ซึ่งทำให้เมืองนี้มีเสน่ห์อย่างแท้จริง นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากคนที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้เท่านั้น หากเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ